กวดตะล่างเทียงไปกับเปิ้งพอดอกเห็ดไง ไงคักหลายจนได้กลนเอายานบ่ได้ขามัน เห็ดปวกไงเห็ดปวกไงเห็ดปวกจิก เห็ดปวกจิกเลยค่ะพี่น้องนี่ เบ้ย
งอนเห็ดปวกหยวกวะ
เห็ดปวกหยวก หยวกแนวใด
เห็ดปวกหยวกดอกใหญ่
มึงเนี่ย คันได้ซ้ำนี่จักสิบดอก อันนี้จักห้าดอกรับรองว่าอิ่มแท้ บ่หาแต่ไปเจ็บหลายดอกได้จัก อันนี้ก็สิบอันนี้ก็ห้า สิบห้าดอกอิ่ม เป็นตะแกงแซ่บแต่พี่น้อง ไปหั่นบาทนี่สิไปเอาเห็ดปวกหมู่ เอาเห็ด นี่น้อออกมาน้อได้แล้วเนาะ โอ้โอ้ย อุ้ย พ่อเห็ดค่ะพี่น้อง พ่อเห็ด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 มีแววพ่อเห็ด โอ้คือเป็นตะดอก ใหญ่หลายดอกแต่พ่อใหญ่ หลายเด้อพ่อใหญ่นี่หลายเด้อ
ไปเด้อ
พี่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 เอียงเอาทางพี่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำเนี่ย
อืม
ตาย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 
เอานี่ดิ
เห็ดออกต้นเห็ดออกต้นพี่น้อง
อืมอืม
อืมอืม อืม อืม เห็ดในสวนยางมัน ส่วนมากขามันบ่ยาว บ่คือในดอนในป่า คันอยู่ในสวนยาง ขามันอยากเหียน เป็นเห็ดขาเหียน อันนี้ตูมมันได้ดินะ ดอกตูม อืม
ดอกงามมีแต่ขาสั้น
ดอกงามมีแต่ขาสั่นเนาะ
อืม อืม หลายแต่ละ
หลายตัว ได้ยีดอกจักแกง เบ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดมาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดปวก เอาขาไปใส่ดอกพ่อใหญ่ บ่แม่นข่อยเหยียบบ่ ข่อยย่างกรีดยางข่อยเหยียบอยู่นี่ กดไม่กัน กดดูดูดูเสื้อดน ดึงย้ายไปน้ำเลย
พี่พี่ พี่เดือดเกิดมาพี่โอ้พี่ละ หลายอยู่หลายหลายหลาย้
ใช่ล่ะโอ
พี่
โบแห้งหลายอย่าโบแห้งหลายคนสิได้ยิน เขาเจ้าสิมาหยาดเฮา
พี่พี่ โอ้
โอ้โอ้โอ้พี่หมองหนึง
หลายเติบต้น
หลายเติบเลย ได้แล้ว
อืม
ได้แล้วง่ายอยู่ดอกพี่น้อง
อืม โอ้หุ่นเปิดร้านมาหุ่นตัว
ป้าดแสดงว่าพ่อใหญ่เทียบ ข่อยย่างกรีดยางข่อยเหยียบเห็ดละละพ่อใหญ่
เอ๊ะ
เจ้าเบิ่งเนี่ยละห้อยเกือบบูดข่อยเหยียบละ มุนอุ้ยปุ้ยอยู่ มึงเนี่ย
อืม
โอ้กลางคืนมามันบ่เห็นมาเห็นบัดสิบัดแจ้งแล้วพี่น้อง มึงเนี่ย มึงเนี่ยขาหัก ดอกหักหมด บ่เห็นซะแล้วย่ำยาง มันดึกมันมัน
โอ้มนเหมือด
มุนหมด เอา เอาแต่ดอกมันก็เอา โอ้ยแต่เสียดายเลยพ่อใหญ่ หาเอ้ย นี่ อยู่ห้อยยาง มองมองยางจะมองยางพอดีเลย ไปทางประมาณ เห็นเนาะสีเดียวกันกับ สีเดียวกันกับขี้ดิน นี่ โอ้ขาเนี่ย
หาเหียน
ดอกบัวงามก็ลง YouTube ให้เพิ่นเห็น เบิ่งเนาะ กี่หมดแตะดอกมันเป็นไง ข้านไปล่างดอกมัน ซ้ำกันกันเฮ็ดอัน ดอกแค่น้อย อ้าวเขี่ยมาตัวใดเป็นแหงหลาย นี่เนี่ย ตาเขาคือบ่ดีเลย มันเห็ดบ่แม่นดิเนาะ อืม อันเห็ด เห็ดอยู่ในสวนยางมันก็อัน มันก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง มันบ่ค่อยดอก ดอกมันใหญ่แต่ว่าขามันเหียนเห็ดสวนยาง โอ้ยกินมันกินยาก ขาเหียนเหียน
เห็นเอา
โอ้ยเห็ดอิหยังมันหลายแท้ พิษตะดอกสัน ดอกขาบ่ย่าง
จัดจำหัก
โอ้ย เอาแต่ดอกล้วนๆเนาะ เสียดายมันหยังแต่ขี้ดิน อืม เห็นหู กะว่าสิได้แกงบ่พ่อใหญ่เฮา
ได้อะเนาะ
เช้านี้เฮาก็สิบ่ได้ซื้อแนวกินเด้เนาะ กินแกงเห็ดนะเฮา บุ้ยมีดปาดเห็ดนี่แน่นอนเลย มีดอีแก้วหนามาอย่างดีพี่น้องเอ้ย ตัดออกเลยขายาวๆเจ้าอย่าไปแพง สงสัยก็สิได้แล้วง่ายล่ะค่ะพี่น้อง เก็บแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ได้เวลากลับบ้าน หนึ่งเขา เดี๋ยวนี้เวลากะ สามโมง บุ้ยบ่ทันได้กินของง่ายเลยค่ะพี่น้องสามโมง มาเก็บเห็ด เก็บเห็ดค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับพ่อใหญ่ก็สิบ่ได้ซื้อกับข้าวดอก ก็สิกินแกงเห็ดนี่ละ มาเด้อค่ะพี่น้องกินแกงเห็ดเช้านี้ ได้พ่อได้ แกง แล้วเช้าอยู่